เปิดบ้านหรูจัดพิธีไหว้ครู ทั้งโสดสวยรวยและยังใจบุญสุดๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีมหาไทย ที่หากมีโอกาสก็มักจะนำเงินที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงมอบให้กับพ่อแม่ อีกทั้งยังแบ่งไปทำบุญสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอยู่บ่อยๆ ล่าสุดจ๊ะ นงผณีก็ได้เปิดบ้านหรูจัดพิธีไหว้ครูพร้อมกับนำข้าวสารจำนวน 5,000 ถุงมาบริจาคให้กับชาวบ้านและถวายระฆังให้กับวัดอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ภาพบรรยากาศงานไหว้ครูบ้านจ๊ะ 2567 ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณแฟนคลับทุกคน ด้วยนะเอาบุญมาฝากนะคะแจกข้าวสาร 5,000 ถุงกับถวายระฆังให้กับวัดบ้านพรานด้วย ทั้งนี้จ๊ะ นงผณียังได้เผยอีกว่า เงินที่ทุกคนร่วมกันติดบายศรีในงานไหว้ครูพ่อแก่ได้ทั้งหมด 59,970 บาท จะได้นำเงินส่วนนี้ไปทำบุญค่าน้ำมันปั่นน้ำปั่นไฟ ให้กับวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะอนุโมทนาบุญกันด้วยนะ บริจาคค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ให้กับวัด อานิสงส์จะช่วยให้ชีวิต มีแต่ความโชคดีมีความสุขราบรื่นปลอดจากเคราะห์ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ ร่วมอนุโมทนาบุญ กับจ๊ะ นงผณีไม่ขาดสายเลยทีเดียว